ตอนนี้จะพาทัวร์โชว์รูมด้านในนะครับ เล่น One Wheel ไปแทงพูลไปนะครับ นี่ ตัวนี้เป็นโต๊ะฟุตบอลนะครับ ตัวนี้โต๊ะฟุตบอล จากฝรั่งเศสนะจ๊ะ อันนี้มีตู้เพลงนะครับ ฝั่งนี้ตู้เพลง ไป อันนี้ shuffleboard นะจ๊ะ นี่ นี่ shuffleboard ครับผมฝีมือ ไป ส่วนด้านนี้จะเป็นปิงปองนะครับ นี่เป็นปิงปองแล้วก็ โต๊ะฟุตบอลจากสเปนตัวนี้ ดีไซน์ สุดยอด นี่ถัดมาทีเด็ดนะฮะ อันนี้เลยจ้ะ pinball เดี๋ยวต้องใส่เครดิตนะครับ pinball ใส่เครดิตก่อนครับ เสร็จแล้วก็กดสตาร์ท ตัวโชว์รูมคร่าวๆนะครับ ใครว่างก็มาได้นะจ๊ะ บ๊ายบาย